สวัสดีทุกคน วันนี้เบลล่ามี ทริคบางอย่างมาบอก แต่ถ้ารู้แล้วอะเหยียบไว้ด้วยนะ ใครเป็นสายเดินทางแล้ว แบบ ตลอนตลอน เบลล่าเป็นสายชอบเดินทางโซโล่คนเดียว อยู่หลายๆครั้งนะคะ เบลล่ามีทริคในการจองโรงแรมให้ได้ราคาถูก มากๆ ถูก คือก็ไม่ได้ถูกมากๆหรอก ก็ถูกกว่าที่เราจองผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่ง คือบางคนอาจจะรู้มั้ง แต่ว่าเบลล่าเพิ่งรู้เลยอะ ปกติ เบลล่าจะจองใน booking.com กับ Agoda ทีเนี้ย พอดีช่วงเนี้ยเดินทางบ่อย เบลล่ามาเยี่ยมมาเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็บ้านก็อยู่ต่างจังหวัด ทีนี้พอมาเนี่ยเขาไม่ให้เฝ้าใช่ไหม ก็เลยต้องมานอนโรงแรม ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ ที่โคราช ใครอยู่นครราชสีมาบ้างตอนนี้ แล้วก็ เฮ้ย ไม่รู้จะบอกดีไหมอะ มาดูแล้วกันนะ แล้วก็ รู้แล้วเหยียบไว้ รู้แล้วเหยียบไว้ด้วย เพราะว่า เดี๋ยวเขาไปแก้ระบบใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะอดได้ราคาดี เดี๋ยวเบลล่าจะทำให้ดูนะว่าทำยังไง ฮัลโหลเพื่อนๆ ยังอยู่ใช่ไหม ทำให้ดูตอนแรกนะ เห็นหน้าจอใช่ไหม เบลล่าจะจองแบบปกติให้ดูก่อน เราปกติเราเข้าที่ Agoda ใช่ไหมคะ ทีนี้ สมมติว่าเบลล่าเลือกโรงแรมโอโซนโฮเทลเขาใหญ่ นะ วันที่ 8 ปกติเราก็กดอย่างนี้ใช่ไหม ดูราคาไป เลือกวันที่ แล้วก็ เราก็เจอโรงแรมนี้ใช่ไหม เพื่อนๆจำราคานี้ไว้นะ ราคานี้ยังไม่ใช่ราคาสุทธิ เรากดเลือกห้อง กดเลือกห้องใช่ไหม ห้องนี้นะ ดีลักซ์ นะคะ 1,952 กดเพิ่มเข้าไปในตะกร้า ไปที่ตะกร้า ระบบจะอยู่ที่ นะ 2353 จำเลขนี้ไว้นะ เลขนี้เบลล่า ปกติแล้วเราจะกดตรงนี้แล้วเราก็จะกด ในถัดไปใช่ไหม ถัดไปเสร็จปั๊บ เขาก็จะให้ เขาจะรวม รวมทั้งหมดให้ในราคา 2,300 ใช่ไหม 2,300 เสร็จแล้วเราก็ใส่บัตรเครดิตตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จ่ายเงินตัดบัตรไป ทีนี้เบลล่าไม่ทำแบบนี้เพื่อนๆจำราคานี้ไว้นะ อันนี้เป็นแบบวิธีปกติที่เราทำกัน ที่ปกติเบลล่าทำ ทีนี้วิธีใหม่ที่ทำให้เบลล่าจ่ายได้ราคาถูกกว่านี้นะคะ ดูนะ ดูแล้วเหยียบไว้ <laughs> เหยียบไว้ด้วยนะ อยากจะบอกเลย เข้าไปที่ Map Google Map Google Map เสร็จปุ๊บ เบลล่า search นะคะ โอโซนโฮเทลเขาใหญ่ ขึ้นมาแล้วนะคะ วันที่ 28 ถึง 29 วันที่เดียวกันเลย เลื่อนลงมานะคะ เห็นไหม Agoda ทำไมราคา 1,800 อ่ะ แล้วก็กดเข้าไป เสร็จปั๊บ มาดูนะ เมื่อกี้ 2,300 นะ มาดูเข้าแบบ เฮ้ย เหลือ 1,500 เบลล่าไม่รู้นะว่าห้องมันอาจจะเป็นห้องแบบเล็กกว่า หรืออะไรกว่าก็ตาม ก็คิดว่าน่าจะใช่นะ แต่ว่าถ้าเราไม่มายอะ ถ้าเราแบบ เออ ไม่หมายเรื่องห้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอ่ะ เมื่อกี้กดเข้ามาแล้ว กดเลือกห้องพักเหมือนเดิม หน้าตาเหมือนเดิมเลย ดีลักซ์เหมือนเดิมเลย ดีลักซ์เหมือนเดิมเลย อยู่ในราคา 1,500 มีอาหารเช้าไหม ได้ส่วนลดอาหารเครื่องดื่มนะคะ กดเพิ่มไปในตะกร้า ไปที่ตะกร้า ดูเพื่อนๆ 1,823 บาท เมื่อกี้ 2,300 ตอนนี้เหลือ 1,800 เราก็ทำการกดถัดไป เห็นไหม ระบบมันลดไปหมดเลยเมื่อกี้ 2,300 อ่ะ แล้วก็เหมือนเดิมด้วย ห้องดีลักซ์เหมือนเดิมด้วย ชื่อเดิมนะคะ แล้วก็เราต้องกรอกบัตรเครดิตตรงนี้นะคะ แล้วก็กดนะราคา 1,800 อย่าบอกใคร อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ พอแล้วเพื่อนๆ เขาจะมาตามล่าเบลล่าหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ มาบอกเทคนิคการจองโรงแรมราคา เฮ้ย เมื่อกี้ 2,300 ตอนนี้เหลือ 1,800 ใช่ปะ ถูกลงตั้งเท่าไหร่อ่ะ 300 อ่ะ 300-400 อ่ะ อุ๊ย <laughs> ไม่รู้นะ ก็ถ้าใครไม่มา เบลล่าคือมันเหมือนกัน แต่เบลล่าคิดว่าเขาอาจจะลดเกรดห้องหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เบลล่าก็อยู่ที่โรงแรมที่เดิม ที่โคราชนะเบลล่าจอง เมื่อ ค่ะขามาจากกรุงเทพใช่ไหม ก็มานอนที่โคราช จ่ายในราคาที่แพงกว่านี้นิดนึง แล้วก็ได้ห้องมุม ทีเนี้ยวันเนี้ยได้ในราคาที่ถูกลงประมาณ 100 กว่าบาท โดยการใช้วิธีการจองแบบเนี้ย แล้วก็แค่ไม่ได้ห้องมุม แต่ก็คือก็ได้ห้องสตูดิโอเหมือนเดิม เออ ก็คือโอเค ราคาลดลง 100 บาท แต่ว่าคือเราไม่มาไง เรามันนอนเฝ้าแม่เฉยๆอะ เออ ไม่ได้แบบมาใช้ facility อะไรของโรงแรมอะไรเงี้ย ก็โอเคเพื่อนๆ รู้แล้วเหยียบไว้นะ ขอย้ำเพราะว่าเดี๋ยวเบลล่าจะต้องมีเดินทาง road trip แล้วก็จะต้องไปนอนโรงแรมประมาณนี้อีกหลายๆที่หลายๆครั้ง เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครรู้ โอเคไปก่อนละ บ๊ายบาย